เออแต่แต่แต่อาวุธนี่คือลึกลึกสุดใจมากๆมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วพี่ มาแล้ว
ออก redhorn กูอะร้องไห้
โอ้โฮ
โอ้โห หนักกว่า redhorn อีกแสบตาไหมทุกคนพี่ถึงใส่แว่นดำนี่ไงเห็นไหม
อืม
เวลาดูของคุณกรณ์นี่ต้องมานั่งจด เอ้ยมาแล้ว
น้ำตาไหล <chuckles> บอกน้ำตาไหล
กดเร็วสักเอ้ยอืออือ
ตายแล้ว
เห็นแล้วมันช้ำใจ redhorn จงเจริญพี่วันใจสลายเห็น redhorn
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ้โห
เอาให้โนเอลก็ได้ <chuckles>
โอ้
เย็ดโด้ ไม่ได้กำหนด <chuckles>
อืม
ทำไมมันไม่ลงที่กูบ้างวะ ก่อนกดเลยก่อนพี่ทำใจอยู่ก่อนลุยรัวๆเลยก่อนยิง มาแล้วทอง
พี่
กระดิ่งอันนี้น่าจะกระดิ่งนะ
บริการส่ง ส่งไอ้นี่ไหมครับ
เลด โอ้โหไอสัตว์ยังไม่ได้
ใช่แล้ว จะบ้าตาย
ไอเนี่ยไม่ได้คือคือแป๊บนึงนะประเด็นเลยนะ
อะไรเนี่ยพี่
ไม่ออกอาวุธอื่นเลย
กล้ามากอะ
มาแล้วมาแล้ว
หัวขาวเรียกมาดู
คิดว่า ต้องกระดิ่งอ่ะอย่าเอา redhorn มาขยี้กูเลยกูขอร้อง เศร้า
มาแล้ว
เดี๋ยวทน กินแล้ว
กระดิ่งโอ้โหไอ้สัตว์
โอน
นั่นไง
มาแล้ว
เก็บทองแล้วเก็บ
กระดิ่งเหอะอย่าเอามาขยี้ใจกูอีกเลยกูขอร้อง
เอ้า
ไอ้ทอน
เลนฮอน
ไอ้ อ่ะหมดแล้วไหม
ทองออกโอเค เลนฮอน
หมดแล้วไหม
ทอน เล่นฮอนเล่นฮอน
โอ้โห อ่ะครบแล้ว
อุ๊ย
รูด รูดหมดแพ็กอะคุณคุณหม่อน
<unintelligible>
รูด รูดหมดแพ็กอะ <chuckles>
อิโต้ดาบคู่ดาบยักษ์คู่ โอเคครับคุณกรณ์เห็นบอกว่าไม่สบายนี่เขาก่อน
อนันตปัจจเยอปัตติเถเถนาอปัตติยาอปัตติเถเถกืออปัตติโถอปัตติกึกึกือ
ใช่ ยังไม่หายเลยพี่ เปิด เปิด เปิดต่อ เปิดต่อ
เปิดต่อ มันจะซวยอะไรขนาดนั้นเออ โอ้โหแล้วมาลึกด้วยนะประเด็น เหมือนเดิมเหมือนเดิม ผมให้ตัวเบิ่มๆเลย เอาสปอนเซอร์กูเขียนผิด